จากระยะเวลากว่าหนึ่งปีที่ผ่านมากระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้จัดทำโครงการ หนึ่งตำบล หนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่มาเป็นแนวทางในการดำเนินงานโครงการเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า รวมทั้งยังมีการจ้างแรงงานเกษตรทฤษฎีใหม่ระดับตำบลที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า กลับสู่ภูมิลำเนาเป็นจำนวนมากทำให้เกิดเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจระดับท้องถิ่นซึ่งแรงงานที่เข้าร่วมโครงการหลังสิ้นสุดโครงการสามารถต่อยอดทำเกษตรทฤษฎีใหม่ในพื้นที่ของตนเองได้อีกด้วย สำหรับเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการจะได้รับการพัฒนาองค์ความรู้แนวคิดหลักการและรูปแบบของเกษตรทฤษฎีใหม่ในการบริหารจัดการน้ำเรียนรู้การจัดทำแผนการผลิตให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาดโดยคำนึงถึงการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ที่สามารถสร้างแหล่งอาหารของครัวเรือนผลผลิตที่สามารถจำหน่ายสร้างรายได้อย่างต่อเนื่องตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงลดการใช้สารเคมีทางการเกษตรและพึ่งตนเองด้านปัจจัยการผลิตให้มากที่สุด โครงการหนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ได้ทำการขุดสระเก็บกักน้ำในพื้นที่เกษตรกรเพื่อเป็นการเพิ่มพื้นที่เก็บกักน้ำสำหรับทำการเกษตรนอกจากนี้ยังมีการพัฒนาและสนับสนุนการเรียนรู้ให้แก่เกษตรกรมีการพัฒนาการผลิตด้านพืชด้านปศุสัตว์ด้านประมงรวมทั้งการพัฒนากลุ่มเกษตรกรเพื่อให้เกิดการสร้างงานสร้างรายได้ในพื้นที่โครงการหนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่จะช่วยสร้างความแข็งแกร่งให้เศรษฐกิจไทยในระยะยาวเพื่อให้เกษตรกรสามารถเลี้ยงตนเองและสร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้อย่างพอเพียงและยั่งยืน